เวลาเวลาไม่มีน้ำเนี่ยเขาจะแข็งแข็งอย่างนี้เลย แข็ง
เหมือนหิน
แข็งเหมือนหินเลย แข็งเหมือนหินเหมือนอิฐเลยเนี่ยเวลาไม่โดนน้ำมันแข็งอย่างนี้เลย อ่ะแข็ง แข็งโป๊กเลย แต่เวลาโดนน้ำนะแต่เขาเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ยังยังสับสับแทบไม่เข้าขนาดโดนน้ำบ้างแล้วนะนี่ ยังเหนียวอย่างนี้เลยขนาดโดนน้ำบ้างแล้วเขาก็จะกลายเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ยเวลาโดนน้ำ
อืม
เหนียวอย่างนี้เลยล่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้ดู โดนน้ำนี่นี่ยังมีดินร่วนอยู่บ้างนะดินร่วนอยู่บ้างบางอันเนี่ยยังไม่มีดินร่วนเลย
อือฮึ
อ่าเอาตัวนี้ ตัวแล้วเนี่ยนี่แหละ นี่แหละเวลาเขาเขาเนี่ยมันเขาโดนเนี่ยดินเหนียวเหนียวอย่างนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวเวลาโดนน้ำเดี๋ยวให้โดนน้ำ อือหือ นี่จุ่มน้ำแล้วเนี่ย เนี่ย เราโดนน้ำเขาก็จะเหนียวเลยเนี่ยปั้นเป็นรูปนั้นรูปนี้ได้เลยนี่เหนียว เหนียวแบบนี้เลย
เขาถึงเรียกว่าดินเหนียว
ดินเหนียว นี่ดินเหนียวปนทรายเนี่ย
อืมแบะออกมาก็เป็นทรายข้างใน
เนี่ยดิน เนี่ยเป็นทรายดินเหนียวปนทรายคือดินที่ปลูกพืชยากที่สุดเลย เนี่ยเกาะกันก็เหนียวเลยเนี่ยเหนียวเหนียว
อืม
เหนียวรากพืชจะไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อัดเนี่ยเนี่ยไปไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ไงพวกนี้ก็เป็นแบบนั้นหมดเลยอาจารย์
อ่าเนี่ยไปไม่ได้เลยเนี่ยเขาจะไปเงี้ยกดถ้าไม่เข้าเลยเนี่ยรากพืชจะไปได้ไหมเนี่ยไปไม่ได้เลย รากพืชก็จะไปไม่ได้นะเขาจะไปไม่รอดอย่างเงี้ย
บิด <chuckles> บิดก็ไม่ออก
โอ้ ไม่ไหว เนี่ยแน่นปึ๊กอย่างเงี้ยเราเห็นดินที่นี่จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ดินเหนียวปนทรายอย่างเงี้ยสรุปแล้วเดี๋ยวก่อนอ่าหน้าหน้าหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเละจนเหนียวเงี้ยรากพืชก็ไปไม่ได้อีกน้ำก็ไม่ผ่านอีกรากพืชก็ไปไม่ได้เหนียว พอถึงหน้าแล้งนะก้อนแข็งโป๊กเลยเมื่อกี้เอาให้ดูก้อนไหนเราไม่รู้ <laughs> นะหน้าหน้าหน้าร้อนเขาจะแข็งโป๊กเลยแข็งโป๊กเลยละหน้าหน้าร้อนเนี่ยไม่มีก็แข็งโป๊กพืชก็ไปไม่ได้อีกรากก็ไปไม่ได้อีกแข็งโป๊กทั้งคู่ อันนี้ก็เห็นแล้วนี่นี่ขนาดเขาเริ่มนะนี่เริ่มอันนี้อันนี้เริ่ม
อันนี้ขนาดโดนน้ำค่ะ
เดินน้ำอันด้านนี้ไม่โดนน้ำแล้วด้านนี้แห้งแล้ว
อันนี้อันนี้แห้งๆอยู่นะ
เนี่ยด้านนี้แห้งแล้วนี่แข็งโป๊กแล้ว
อืมอันนี้นี่แข็งโป๊กอยู่นี่
อืม
<chuckles>
นี่นี่นี่แข็งโป๊กเงี้ย
จริงของจริง
นี่นี่นี่แข็งโป๊กเลย
อืม
ถูกน้ำก็จะเหนียวอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ถูกน้ำแข็งอย่างเงี้ย ถ้าไม่ถูกน้ำก็แข็งโป๊กอย่างเงี้ย ยังกับหินเลย เหมือนหินเลยเหมือนหินเหมือนอิฐเลยนะรากพืชก็ไปไม่ได้นะน้ำก็เข้าไม่ได้แต่พอ <laughs> หน้าฝนมามันจะแข็งอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะดินอย่างเงี้ยที่นี่เหนียวเหนียวเหนียวเป็นดินเหนียวปนทราย นะจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะรากพืชจะวิ่งผ่านไม่ได้น้ำก็ผ่านยากทั้งหน้าทั้งสองฤดูเลยหน้าฝนหน้าแล้งก็ปลูกพืชไม่ได้คนจึงไม่นิยมที่จะทำอะไรกันต่อ แต่ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็จะรู้ว่าวิธีแก้คือใส่อินทรีย์วัตถุ ถ้าใส่อินทรีย์วัตถุไปเยอะๆๆคลุกให้เข้ากันใส่อินทรีย์วัตถุพยายามแทรกให้เข้ากันคลุกให้เข้ากันแล้วมันก็จะกลายเป็นดินร่วนจะกลายเป็นดินดีที่
อืม
เก็บน้ำได้รากพืชไปได้เก็บปุ๋ยได้นะเก็บเก็บน้ำได้เก็บปุ๋ยได้รากพืชทะลุทะลวงไปได้ด้วยอินทรีย์วัตถุเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับปรุงดินที่เสียๆอย่างนี้ให้เป็นดินดีได้
อืม
นะเหมือนที่เราปรับปรุงตอนนี้ได้ข้าวเห็นไหมงามแล้วตรงข้าวเนี่ยเราปรับปรุงงามแล้วแล้วต่อไปผักนี่ก็จะงามไปด้วยนะตอนนี้เรากำลังทำผักอยู่ อินทรีย์วัตถุเข้าด้วยกันมีเทคนิคนะ ดินกับอินทรีย์วัตถุเนี่ยนี่สังเกตดินพวกนี้จะไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อืม
เราจะให้ดู ดินตรงนี้นะ ดินตรงนี้จะไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุแต่ตอนนี้เราเอามาใส่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดินก่อน ดินข้างล่างก่อนว่าเป็นยังไง
นี่ดินเดิมดินเดิม
ดินเดิมนะดินเดิมเนี่ย
อืม
ดินเดิมเนี่ยเนี่ย
อืม
จะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยแทบจะไม่มีเลย นะนี่คือดินเดิมนะเป็นดินเหนียวเนี่ยเหนียวอย่างนี้แหละเหนียวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหนียวอย่างเงี้ยเหนียวอย่างเงี้ย
เหนียว
เนี่ยดินเหนียว
อืม
แทบจะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนี่คือดินเดิม นะดินเดิมของเขาแทบจะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลย วิธีการก็เอาอินทรีย์วัตถุมาใส่แต่เราจะเอามาใส่ยังไงมีเทคนิคนะ มีเทคนิคอย่างเงี้ยว่าเราก็สับอินทรีย์วัตถุก็เรียกว่าปูปูไปก่อน
อ่าโอเค
สับแล้วก็ปูไป เทคนิคเราก็ต้องฉลาดนะบางทีมันคลุกเข้ากันยากยากถ้าเราไม่มีเทคนิค
ครับ
นี่เราคลุกอินทรีย์วัตถุก่อนถ้าเป็นพวกกาบกล้วยพวก ส่วนประกอบของกล้วยที่ เกาะกลุ่มกัน ต้นกล้วยนั่นเองนะถ้าเป็นต้นกล้วยเราก็อันนี้ก่อน ต้นกล้วยเราก็ทุบๆไปก่อน นะ แต่ถ้าไม่ใช่ต้นกล้วยก็แล้วไป <laughs> ใบกล้วยก็ไม่ต้องไปทุบเขา ถ้าต้นกล้วยก็ทุบก่อนหน่อยนึง ทุบเสร็จแล้วนะ นะเรารู้ว่าด้านนี้มันเป็นดินที่ไม่ดีใช่ไหมเราเอาต้นกล้วยเนี่ยไปไว้ตรงกันข้ามก่อน เนี่ยอินทรีย์วัตถุนี่ไปไว้ตรงกันข้ามก่อนนะ
อืม
อ่าอินทรีย์วัตถุนี่เอามาไว้ตรงกันข้ามก่อน ไว้ตรงข้ามกับด้านที่เราจะคลุกไป เนี่ยเสร็จแล้ว พอมาไว้ด้านตรงกันข้ามปูปูไปอย่างเงี้ย นะปูไปตรงกันข้ามอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะขุดดินพวกนี้ขึ้นมาใส่ แล้วก็ขุดกลับคืนไป เป้าหมายเราจะขุดดินพวกนี้เข้ามาแปะข้างบนแล้วก็ ชงคืนไปเหมือนกับเหมือนกับอ่าเขาชงปูนน่ะมันเขาผสมปูนน่ะในในท่อปูนน่ะ เนี่ยก็เอามาอย่างนี้ก่อน คลุกอย่างที่ว่าเนี่ยปูอินทรีย์วัตถุ
โอ้
แล้วก็เอาดิน กบ <laughs> กบอินทรีย์วัตถุนั้นแล้วก็
เอาดินกลบ
ขุดขุดขุดไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ขุดขุดกลับคืนมา
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็
อืม
ขึ้นแปลงเลยพอคลุก
จะ
แล้วก็
เคล้าเข้ากันแล้วก็ขึ้นแปลงเลย
ขุดกลับมา
วิชาปรับปรุงดินที่ไม่ดีให้เป็นดินดี
เอาดินมาใส่ต้น
วิชาปรับดินไม่ดีที่สุดเลยเนี่ยดินเหนียวกว่าดินทราย ดินเหนียวอย่างเดียวก็ปรับได้ดินทรายอย่างเดียวก็ปรับได้ดินลูกรังก็ปรับได้
อืม
ดินที่เป็นหินลูกรังก็ปรับได้
ดินไม่ดีดินเสีย
อ่าดินดินเสียอ่า
ปรับดินเสียให้เป็นดินดี
ดินเปรี้ยวดินเค็มดินจืดดินจาง ดินไม่ดีแบบไหนแบบไหนปรับให้ดีได้หมดเลย โดยวิธีการนี้ปรับได้หมด
อืม
เนี่ย ปรับได้แล้ว ได้บางจุดไปไม่ได้
อันนี้นะคะหลังจากที่เราชงแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
หญ้าตัวนั้นอย่าเอามาใส่หญ้าตัวนี้ใส่ไม่ได้นะถ้าจะใส่ต้องล่างสุดเลยยัดลงไปก็ล่างสุดเลย
อ้าวเชิญปลูก
เอาเอาโยนลงน้ำดีกว่าให้เป็น
ค่ะเราก็จะปลูก
อ่าอะไรนะ
นะคะปลูกแล้วก็เป็นใหม่นะคะอันนี้คือเป็นการปรับปรุงหนึ่งเป็นการปรับปรุงดินแล้วก็ปรับปรุงระดับดิน
อ้าวโตไวๆเลยนะ
เพื่อที่จะให้น้ำ ไม่ท่วมแปลงนะคะ
โตไวตูโตไวโตดีคาถา